กับเอามอสแต็กมา แตกพวกไม้พวกอะไรเงี้ย จะได้เก็บทีเดียวไว
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับอ่าคู่หูของผมนะครับ คุณแตงกวานะครับผม
ๆอืม
เขาเป็นคนที่ชำนาญเกมนี้มากเลย
อย่างโม้
เล่น <laughs> เล่นมามากกว่ากี่ชั่วโมงครับบอกกันไปสิ
กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวดูสิ
ว่าน่าจะสองร้อยบวก
โอ้สองร้อยจะสามร้อยละ
<laughs> นี่ชำนาญของแท้
เขาเล่นกันไปพัน
เฮ้ยสองร้อยบวกก็โปรแล้ว
จะลืมหมดแล้วเนี่ย
เออไม่ได้เล่นนานลืมแล้วนะ อ่า ฟินเหรอหาฟินกัน
อู้นี่นี่ตัวเอาฟินป่ะเดี๋ยวรอให้
อ๋อมัน drop ด้วยเหรอ
นี่ไงรอบจากหินนี่ไง
โอ้ยได้ pickaxe ฟรี อ๋อมันชนนะนะ
อืมช้อนหินนะพาไปไหนล่ะ
เฮ้ยกูมี pickaxe ได้กว่า โว้ว
ได้แล้ว ไป ปล่อยมันไปเถอะ
ไปหงาไปหงา เฮ้ยจะเย็นแล้วกว่าเราต้องรีบตั้งแคมป์กันแล้ว
เราก็เพิงเลยเพื่อน เฮ้ยได้คนตัดไม้ให้แล้ว มานี่มา ถอยเร็วถอยเร็วมันโกรธแล้ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว เอ้ย ทำไมกูตีแล้วของมันหายบางอย่างวะ
ไหนอะ
มันแบบมันมี
ไม่หาย
มันมันหายดิ
ไม่หายมันไอ้นี่เฉยมันเก็บรวมกัน
อ๋อเก็บรวมกันไง
รวมกันเป็น
อ๋อ
รวมกันเป็น stack อะ
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าแบบอะไรยังไม่มีมันก็คือไม่ไม่เก็บ แต่ถ้าเรามีแล้วมันคือมันจะเก็บ
เออ ใช่
อ๋อ
เนี่ยอย่างซีดเนี่ยถ้ามีเยอะๆแล้วมันจะปุ๊บไปรวมกันอยู่ในตรงพื้นอะ
อ๋อเข้าใจละ
ลงถ้ำละ
ฮะลงถ้ำเหรอ
อ๋อเดี๋ยวจะตะเกียงมาใช้
ไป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 หาคอนเทนต์
สักครู่
โอ้โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย
กับ กับดักทำไงวะ
อันนี้เอ้ยเห็ดมันกินได้ปะ
ได้เพิ่มค่าสติแต่ต้องไปทอดก่อน
เอาไปย่างย่างกับไฟได้ปะ
ย่างกับไฟ
เอ้
หาทอง
ย
น่าจะหาง่ายอยู่ในถ้ำ สองมีไอ้นี่เยอะแยะ
อะไรอะ
ฟาง พวกฟางพวกอะไร
ฟางมีสิบอัน
เดี๋ยวทำกับดักแมงมุมก่อน
เนี่ยเฟิร์นเฟิร์นไปทำอะไรได้วะ เหี้ย
เฟิร์นไม่ต้องเก็บหรอกเฟิร์นมันไร้สาระ วันนี้แมงมุม มัด
ในนี้มืดปะ เวลากลางคืนอะ
มืดอยู่ เอาคอปเพลิงเหรอครับคอปเพลิงยัง
ครับแล้วครับแล้ว เก็บหญ้าอยู่
มืดแล้ว
เฮ้ย มืดเฉย มืดเฉย
อยากได้เนื้อแมงมุมเยอะๆจัง ใหญ่ๆเต็มเลย ไม่ได้ใหญ่ ได้แมงมุม
กวามอยู่ไหน อยู่ตรงแมงมุมไหม
อืม
กูกำลังไปหา
อยากได้สักสามอัน
กูกำลังไปหา มันมืดมาก น่ากลัว
โอ้
โอ้ไม่ ผมรู้สึกหนาวเอ้ยถ้ากูจุดไอเผาได้ป่าวะ
ไม่ต้องไม่ต้องเผาเผาไว้นะ
ทำไม
ไม่เผา เอาอยู่ มัด
เฮ้ยเช้าแล้ว
เอาเลยทุกคน ไม่โดน เผาตีดิตีเลย
เอ้า ไอ้เหี้ยกูไปกดดูมึงทำอะไรวะ มันก็ตีกดเลยนะ แป้นอะกดแป้นอะ
ต้องไปตั้งค่ากดปุ่ม F ก็ได้ ตีเลย เออ ตรงนู้นนะมีตรงนู้นอีก
เอาใยไปทำอะไรนะใยมุม
อย่าไปทำสวิงจับนก จับ
จับกบ
จับอะไรก็ได้
โอ้โห
แล้ว มับ เอาไปเลย หิวตู้
ตั้งค่า ตั้งค่าปุ่ม ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีกลังอ่ะ
เฮ้ยความถล่ม หลบเร็ว สองหลบเร็วความถล่มแล้ว
โอ้
อย่าไปโดนตรงเงาเวลา ความถล่ม เงาพวกไอ้ของที่มันจะตกลงมา เจอทองบ้างไหม
เออ เจอเจอเจอเมื่อกี้มันเด้งเนี่ย
เอาทองมาหนึ่งอัน
มีเพชรด้วย
พี่ก็ล่วงนะ เฮ้ยได้ทองแล้ว
ก็น่ะเพชรอยู่ไงน่ะ
มีตัวตุ่นด้วย
ขวานี่มาเอาใยไปเนี่ย มีบลูเจม
ทำกระเป๋าเร็ว
เราจะอยู่ในถ้ำกันเนี่ย
เปล่าเดี๋ยวขึ้น แต่อยู่ในถ้ำช่วงนี้มันง่ายกว่า
กระเป๋าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไงอยู่ตรงเสื้อผ้า
อ๋ออ๋อแท็บมันอยู่ข้างบนนี่หว่า
มับใส่กระเป๋าละ เลื่อนรถปะ
เอามา
อ่ะเอาผีเสื้อไป เอาผีเสื้อปะ เออ
เลือดเหลือร้อยสิบแปด เฮ้ยกว่าทานดับ
ปล่อยไปเถอะ ไม้เยอะแยะ ไปข้างบนยัง เดี๋ยวหรือยัง
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
จะมืด
ไปบนไปบน
จะมืดเยอะ
ไปบนไปกูเริ่มคิดถึงบนละ
หรือจะเอาใยแมงมุมเพิ่ม มีหน่อยไหม ใยแมงมุม นี่จะหมดแล้ววะ กิ่งไม้ มีอาหารกินปะ
มีเนื้อกระต่ายอยู่สองอัน แล้วก็เห็ด
มาดิ
เห็ดบลู
มับ
อู้
อ้าว สองเลยแหละพวกเดินตามไม่หาแล้ว
โอ้ยมันจะแกงแบงกูแล้ว มันจะแกงบอลกูแล้ว เอ้ยเออเริ่มเริ่มช่ำแล้วเริ่มช่ำแล้ว เริ่มช่ำแล้ว
ได้อาบิได้บีเกลยังนะ อันนี้มันช่วงต้นเกมมาเด้ เอ๊ะเดินมาตรงนี้มา
ล่อมันเข้าอะนะ
อืมง่ายแต่
หาหมูไหม
งับ เอาหมูไปทำอะไร
<laughs> เอาหมูไปพักพวก
หมูเป็นอาหารหมูไม่ใช่พรรคพวก นายเข้าใจผิดแล้ว
เอาเนื้อไปจ้างมันน่ะ
เนื้อต้องเอาไปทำไอ้นี่ดิ ทำทอง
ไปจ้างมันเป็นพักพวก
ข้างล่างไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ยเออไปทำเบ็ดก็ได้นะแล้วตกต้นไม้
อ่ามาแล้วอาบิเกล
เดี๋ยวทำตะเกียงกันแล้วขึ้นไปเลย
รอจะแดด ไม่ใช่อะไรทำท้องนะ
ต้องใช้เชือกหน่อยนึง เชือกเชือกเชือก
มีอาวุธไหมทำอาวุธด้วย
มี
เชือก
ปุ๊บหมดอะ แล้วก็ไฟ แคมป์
ตะเกียงนี่มันไม่มีหมดไง
ทำไว้ มีเติมไม่นี่ไง เติมไม่เดียว
เอาอะไรเติมวะ แต่เหมือนมันหมด
ตะเกียงไม่อยู่
แต่เหมือนมันหมดช้าไง
อืม ขาดเชือกอันหนึ่งว่ะ สองมีไอ้นี่ไหม
มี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 ครับฮะ
โอ๊ะไม่ได้ต้องใช้เครื่องระดับสอง สองไฟจะหมดเร็ว
กูมีไฟกูมี
ว้า
ว้าความขี่หมามึงทารุณกรรมสัตว์กูจะแจ้ง
มึงยังเรียกคนตายไม่ได้เลย
<laughs> โลกนี้มันวิปริต
แล้วตกต้นไม้
อ่ามาแล้วอาบิเกล มีไฟกูมี
ว้า
ว้า เอ้ยเช้าแล้ว
อืมเซฟ เวลา save มันแหลกปะ
ไม่แหลกไม่แหลก เรื่องปกติเน็ตมันไม่ได้ใช้เยอะ
อ๋อ ครับได้ขับไปแล้วนี่หว่า ต้องใช้ ใช้ทอง ใช้ทองสามก้อนหามา
ทำแคมป์ไฟกัน โอ้หิว
แอมหิว
วัยรุ่นหิวโหย
จะกินอะไร มีอะไรกิน
มีเนื้อเอาวะ
ไปละจะขึ้นข้างบนละไปหาเบอร์รี่กินละ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ขึ้นเงี้ย
เปล่าหาเชือกเลย ที่เราลงมา
ทำอะ
นี่นี่ ทางขึ้นอย่างนี้ มา หิวว่า
ขึ้นข้างบนก็ได้
ทำไมโหลดช้าจัง
น่าจะอันนี้น่าจะโหลดแมปเน็ต เมื่อกี้จะขี้ไงวะ ได้กัวโน่มาวะคืออะไรขี้ข้างข้าวเหรอ
ใช่ ปุ๋ยชั้นดี ชั้นดีมากด้วย
กว่าเราต้องสร้างแคมป์แล้ว
ไปตรงใกล้ๆหมูดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวหาหมูหาหมู ว่าตอนนี้กูของกูแน่นนะอิ่มละ
เนี่ยมาใส่ตัวนี้ก็ได้
ใส่จะเยอะไง
เนี่ยใส่นี่ได้หกช่อง ตัวหมาแล้ว
เออไม่เป็นไร
ขี้เกียจไปเทมไม่นี่ดิ ไอ้ควายป่า แต่ควายป่ามันตีได้นะ ก็ดีอยู่
ไอ ยู ไอ ครับของนี้ก็มอดไง
เปล่า
หรือมันเวอร์ชันใหม่
ใหม่เขาปรับใหม่
งงที่หมายกูนึกถึงเวอร์ชันเก่า
อืมกูก็นึกถึง กูเลยไม่ค่อยเล่น
มันไม่ มันต้องมี mod ดิ
กูเลยไม่ค่อยเล่น
มันต้องมี mod ลงดิ
มันลงให้เหมือนเดิมอะ
ใช่ต้องมีดิมันต้องมีคนทำมันต้องมีคนคิดเหมือนกัน
มันน่าจะปรับได้นะแบบเป็นของเก่าไม่
เออไม่แน่ยังไม่ได้ดู setting อ่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เกมห่านี่แม่งฆ่าอะไรได้ทุกอย่าง
เคยไปดูไอ้ ช่องที่มีแบบ เล่นคอนเทนต์ยากๆไอ้เกมเนี้ย
อ๋อ อ๋อที่มันแบบสร้างแคมป์ใหญ่ๆอะนะ เฮ้ยไอ้คว้ากบบอตกปลาได้
ไอ้กบ จับกบเลยดีกว่าง่ายกว่า ไอ้กบ
อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยได้เนื้อแล้ว
เออน่ะน่ะน่ะ ตีเลยเออ เออ
ได้เนื้อแล้ว
อ่าของเต็ม
มีทองปะ
อืมไม่มี
โอ้โห
ไม่ใช่ทองเดี๋ยวนะ เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ทองใช่ไหม
ไม่ใช่
คือแร่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้ไปทำไฟเย็น
ใช่ใช่ อัศวินรัตติกาลมะเนี่ย <laughs> ยังโอมะเนี่ยไฟเย็นเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมีตุ่นบอกว่า
ตีหัวมันเลยเอาค้อนตีหัวมัน
อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเนี้ยเรียบร้อย
กล้าปลาเต็ม
มับ
มีโอ้ยแครอทเพียบเลย เฮ้ยวะเจอหลุม
ทำเลย
หลุมหลุมหลุมหนอน
ไปดูสิมีอะไรมับ
เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจ
โผล่ไหนวะ โอ้ไม่ไกลเท่าไหร่
เอ้ามันแมปแมปมันไม่แชร์เพื่อนเหรอ
ก็แชร์ดิ
ไม่แชร์ ก็นะกูกด เอ็ม ยังไม่เห็นเลยมึงโผล่ตรงไหนอะ
เออว่ะ
ไม่แชร์
เจอไอ้นี่ว่ะ ไอ้ช้างป่า
มีช้างด้วย เล่นมา
ช้าง ไอ้ช้างที่ต้องตามรอยเท้าไง
อ๋อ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 จำได้จำได้จำได้อ๋อเคยดูอยู่
เนื้อมันเยอะอยู่อะ
โอ้ยกว่ากูจะหิวแล้ว โอ้ยอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลจังวะ
อย่าเพิ่งตายเด้อ
กวางอยู่ไหนวะ มีขี้ด้วย
อยู่ตรงโรงผึ้ง
มีขี้ด้วย
กูตามรอยเท้าไอ้ช้างมา
เอ้ากูเจอควายว่ะ เก็บเออเอาไปทำฟาร์มปลูกผัก
แล้วมีปลูกผักเลยนะ
มีมีมีเคยเล่นอยู่เคยเล่นถึงปลูกผักอยู่ เคยเล่นจนหนึ่งฤดูหนาวอะ แล้วก็
มึงเคยเล่นกับกูอยู่สอง
ไม่ไม่กูแบบไม่กู
แล้วมึงก็ตายตายรัว
ไม่กูเล่นคนเดียวอะ เล่นคนเดียวถึงฤดูหนาวอยู่สู้กวางมาแล้วแล้วก็ เป็ดมั้ง
ๆกูยังฆ่าไม่หมดเลย บอสมันเยอะจัด
<laughs> ไม่นะจะมืดแล้ว
เจอหมูแล้ววะ
ทำแคมป์ไฟ
ไก่จัดตรงไหนวะเนี่ย
อ่า
ไกลจริงๆเลยนะ
แดกเนื้อ ปิ้งเห็ดกิน
เห็ดมันกินบ่ได้กินสดบ่ได้
ปิ้งแครอทกิน
ของเต็ม
โอ้ nice โอ้ เอาเบอร์รี่มาทำมั่ง
เจอสิ่งไม่ทราบชนิดอยู่ตรงนี้มันคืออะไรมันคือเกียร์เกียร์เต็มเลย
ฮะ กวางอยู่ไหนวะ ตรงหลุมหลุมหนอนแล้วมึงไปทางไหนต่อ
อืม มาตรงรวงผึ้ง
ไม่มึง พอหลุมหนอนปั๊บมึงขึ้นลงซ้ายขวาหรืออะไรไง
มันบอกไม่ได้เพราะว่าหมุนจอเล่น
เงือเสือกหมุนจอยนะ บ้านหมูหลังเดียวอะชิบหายละสามทางไปทางไหนวะนะอีตรงแม็กเวลมาแล้วไปทางไหนต่อ
กูยังไม่ถึงแม็กเวลกูไม่เจอแม็กเวลด้วยประเด็น
<laughs> เรียบร้อยมึงกับกูหลงกันแล้ว
หาราชาหมูไม่เจอแล้วกูอยู่แถวนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยค้าง
กูอยู่ป่า ป่าไม้เบิร์ดอะ
กูไม่อยู่แถวนั้นกูอยู่
ป่าธรรมดาไง
อืม
อ๋อแสดงแสดงว่ามึงไปทางนู้นน่ะเด็สัตว์ตามหามึง
ไอ้สอง
ตามหามึงทั้งป่า
ไอ้สองตามหา
เฮียตามหามึงทั้งป่า
สองทับมาหากูใหญ่เลย
ไหนมอสมึงบอกหาเพื่อนไว้เฮียกูไม่เห็นเจอกันเลย
กูมีหลายอันอะกดอันนี้มา
มึงเอาที่มันเห็นแบบรอบแมปเดี๋ยววะไอ้เฮีย
อืมคอน
เฮ้ยกูอยู่ป่าปลาหมึกว่ะ
ใช่อยู่แถวนี้แหละ
แล้วก็ขึ้นบนหรือลงล่างวะอ๋อขึ้นบนสินะนี่กูเจอเครื่องอะนะเฮ้ยแล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ยออกเจอมึงละ
เนี่ย หาผมไหมครับ
เฮ้ยในที่สุดเราก็เจอกันแล้ว
เดี๋ยวทำหม้อ เก็บไปกันให้หมูขโมย โซนอาหารเอาตรงนี้แล้วกัน มับ มิกบอล ทำมิกบอลกินดีกว่า ต่อไม่เห็ดแดงปะ
มี อ่ะ เอาไป
ว่ามีไอ้นี่เยอะนี่ว่ะเดี๋ยว เห็ดแดงมับ คุก
วางหีบอ่ะ ช้อวางหีบ